ครับสวัสดีครับ พ่อใหญ่โจบ้านโนนค้อนะครับ ก็เลยมา เมื่อกี้ก็ไปกราบไหว้ขอพรนะครับศาลเจ้าพ่อพระภูมิดอนปู่ตาเมืองเดชนะครับ ซึ่งก็เป็นศาลปู่ตานะครับที่ชาวเมืองเดชนะครับ มีความเคารพนับถือศรัทธานะครับ ก็มากราบไหว้นะครับ ขอพรนะครับ บางคนก็ มาบนบานศาลกล่าว แล้วก็บางคนก็ไปสอบโน่นสอบนี่นะครับ ก็มาแก้บนนะครับ บางคนก็มา ขอโชคขอลาภนะครับ ซึ่งก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ คู่ อำเภอ เดชอุดมนะครับ ซึ่งเป็นศาลปู่ตานะครับ ก็มีการจัดงานประจำปี ต่างๆนะทุกปีนะครับ ก็จะมีพิธีบวงสรวงนะครับ แล้วก็ อัตกรนะครับ ก็จะไม่มี รั้วนะครับ ไม่มีพื้นแบบนี้นะครับ พอดีทางอำเภอเดชอุดมนะครับ ก็ได้มา ปรับปรุงภูมิทัศน์นะครับ ให้ดู สวยงามนะครับ ดูมีความ เรียบร้อยนะครับ มั่นคงนะครับ ก็จะมีการล้อมด้วยเหล็กนะสแตนเลสแล้วก็จะพื้นก็จะปูด้วยกระเบื้องนะครับ ก็ นะครับโอ้มีอันนี้มันหล่นนะครับ ผมอันนี้หล่นออกมา ตรงนั้นก็จะเป็นน้ำนะครับพอดีน้ำขึ้นนะครับ ช่วงนี้นะครับ น้ำโดมนะครับ น้ำโดม ช่วงนี้พายุเข้านะครับ ก็เลยเกิดน้ำนะครับ น้ำก็มาจาก น้ำยืนนะครับ มาจากน้ำยืน เขื่อนจันลานะครับ ก็ผ่านมาทาง ท่าโพสีนะครับ เมื่อวานนี้ก็ไป กราบขอพรนะครับ องค์พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมานะครับ แต่วันนี้ก็เลยมาไหว้ปู่นะครับศาลปู่ตาก็เป็นศาลคู่บ้านคู่เมืองนะครับ ของ เมืองเดชนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็แต่เก่าก็จะเป็นเขาเรียกว่าท่าแจ้งนะครับ ท่าแจ้งนะครับ ผม น้ำขึ้นเยอะมากเลยนะครับ น้ำโน่นนะครับ ผมตรงนั้นเป็นวัดแสงเกษมนะครับ เขาก็จะมีทำกันตลิ่งซุดกันตลิ่งพังนะครับ นี่ครับก็เป็น น้ำขึ้นเยอะมากนะครับ วันนี้พ่อใหญ่โจบ้านคอก็เลยมาถ่ายพอดีน้ำขึ้นที่ อำเภอเดชเนาะวันนี้น้ำเกือบท่วมก็จะมีท่วมเป็นบางส่วนที่พื้นที่ต่ำนะครับวันนี้นะครับ พ่อใหญ่โจบ้านคอก็เลยมาถ่ายทำบริเวณน้ำท่วมแค่นี้นะครับเดี๋ยวพบกันโอกาสหน้านะครับ วันนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ พอดีรีบนะครับรีบพอดีแฟนคนรออยู่บนรถนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ